ข้ามเพศสิบปีไม่ตัดมดลูกใช้ชีวิตยังไงจากความรู้สึกจริงๆสิบปีแล้วนะครับที่ผมใช้ชีวิตในร่างกายของผู้ชายข้ามเพศแล้วตลอดสิบปีนี้ผมไม่เคยตัดมดลูกหลายคนสงสัยนะครับว่าแล้วใช้ชีวิตยังไงรู้สึกยังไงกับร่างกายตัวเองวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังในแบบที่ผมรู้สึกจริงๆสวัสดีครับผม Mefoytrans นะครับวันนี้จะมาในหัวข้อข้ามเพศมาแล้วสิบปีไม่ตัดมดลูกแล้วใช้ชีวิตยังไงรู้สึกยังไงบ้างกับร่างกายที่เป็นผู้ชายแต่ยังมีมดลูกอยู่ไม่ตัดแล้วไม่อันตรายหรอสิบปีแล้วนะไม่ตัดก็ไม่สุดดีหลายๆคนนะครับก็จะคิดว่าการข้ามเพศเท่ากับต้องผ่าตัดแปลงเพศครบทุกอย่างถึงจะสมบูรณ์แบบ มันไม่มีอะไรตายตัวเลยมันอยู่ที่ว่าเราพอใจอยู่ที่จุดไหนมากกว่าในตลอดสิบปีที่ผ่านมามันยังไม่ใช่จังหวะของผมที่จะเข้าการผ่าตัดแค่นั้นเอง มาถึงจุดนี้จริงๆผมก็มีเข้าไปปรึกษาคุณหมอแล้วแล้วก็ไปตรวจร่างกายไปตรวจมดลูกนะครับมีการคุยกระบวนการเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งในช่วงสามปีถึงห้าปีเนี้ยมันเป็นช่วงที่ผมยังมีแผนว่าฉันจะผ่าตัดข้ามเพศแปลงเพศเป็นผู้ชายนะครับทุกกระบวนการจนจบเลยการที่ผมจะไปผ่าตัดมดลูกเอารังไข่ออกก็จะต้องเย็บปิดช่องคลอดไปในทีเดียวเลยแล้วก็เพื่อจะรอ ยืดท่อปัสสาวะเพื่อจะแปลงเพศแล้วในช่วงสามปีถึงห้าปีที่ผมเทคเนี่ยเป็นช่วงที่ เด็กเพิ่งจบใหม่เพิ่งกำลังแบบไฟแรงอยากจะทำงานอยากจะหาประสบการณ์อยากใช้ชีวิตยังไม่อยากที่จะนอนโรงพยาบาลหรือพักฟื้นหลายๆวันแล้วก็ถ้าเราผ่าเย็บปิดช่องคลอดอย่างเงี้ยคุณหมอก็ให้คำแนะนำว่าอย่าเพิ่งทำกิจกรรมอะไรเยอะแล้วช่วงนั้นเรากำลังแบบว่าหาประสบการณ์ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะทำก็เลยผัดมาเรื่อยจนตอนนี้เข้าปีที่สิบแล้วผมก็ยังไม่ได้ตัดสักทีแล้วคำถามคือสิบปีแล้วผมจะผ่าตัดได้หรือยัง คำตอบคือตัดครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ช่วงสามปีห้าปีที่ผมเทคใช่ไหมผมยังมีแผนการที่จะทำอวัยวะเพศชายแต่มาเนี่ยเข้าปีที่สิบตอนนี้ผมอายุสามสิบความคิดด้านการแปลงเพศทำอวัยวะเพศชายเปลี่ยนไปคือไม่อยากมีมันแล้วเพราะว่าลองอยู่ในชีวิตของการเป็นผู้ชายข้ามเพศมาสิบปีกับร่างเนี้ยกับ ทุกอย่างในที่เรามีนะตอนเนี้ยมัน complete มากมันรู้สึกว่า happy ไม่ได้มีอะไรติดขัดเหมือนช่วงแรกๆที่เรากังวลหรือเครียดเกี่ยวกับสิ่งนั้นนะครับไม่ว่าจะเรื่องการเข้าห้องน้ำการต้องเปิดเผยตัวตนอะไรต่างๆในการที่เราต้องเป็นผู้ชายเรารู้สึกว่ามีสิ่งนั้นแล้วมันคือการเป็นผู้ชายโดยสมบูรณ์แล้วก็บวกกับเราอยู่ในวงการผู้ชายข้ามเพศมาสิบปีใช่ไหมเราได้เห็นเพื่อนรุ่นพี่ research ต่างๆของการ แปลงเพศใช่ไหมครับ ผลลัพธ์กับสิ่งที่เราจะต้องสูญเสียกับสิ่งที่เราจะต้องได้ ผมมองว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่จะแลกกับมันนะตรงนั้นนะครับ มันยังไม่น่าเป็นที่น่าพอใจในในความคิดเห็นของผมนะครับ การที่จะแปลงเพศสำหรับผมก็เลยตอนนี้ถูกปัดตกไปก่อนนะครับ ก็เลยหยุดไปเลย อยู่กับมันยังไงโดยที่ไม่ผ่าตัดออก ก็อยู่กันไปนะฮะขยันไปพบหมอหน่อย คำถามคือมันอันตรายไหม จริงๆก็ผมอยู่กับมันมาสิบปีแล้ว ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่อันตรายหรือน่าเป็นห่วงขนาดนั้นนะครับ แค่มีความรำคาญ จริงๆมันก็มีผลกระทบนะ ไม่ใช่ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลย ผมก็ลองถามหมอแล้วว่าอันที่เราไม่ตัดมดลูกเนี่ยเราปล่อยทิ้งไว้นานๆอย่างเงี้ยมันมีผลกระทบอะไรหรืออันตรายอะไรไหมคุณหมอก็บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่อันตรายหรือว่าน่าเป็นห่วงขนาดนั้นแค่มันจะเป็นความรู้สึกความรำคาญเพราะมันจะมีอาการแบบปวดท้องบ้างอะไรเงี้ย ถ้า ทุกคนไม่ได้ติดอะไรจังหวะชีวิตมันได้อะก็ตัดไปเถอะมันจะได้ไม่น่ารำคาญถ้าแบบเออไม่ได้รู้สึกว่ามันเสียหายอะไรแต่ที่ผมทิ้งไว้ยาวนานขนาดนี้อีกหนึ่งสาเหตุเลยคือผมเสียดายเพราะว่าอีกหนึ่งแผนเลยตลอดสิบปีที่ผ่านมาคือผมอยากมีลูกอยากเก็บไข่อยากแบบเอออยากมีเบบีแต่พอตอนเนี้ยอายุก็เริ่มเยอะความคิดก็เริ่มเปลี่ยนไปความคิดด้านการมีลูกก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับว่ารู้สึกว่ามันน่าจะตอบโจทย์ชีวิตผมมากกว่านะครับ ถ้าคุณกำลังตั้งคำถามกับตัวเอง ผมอยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องรีบไม่จำเป็นต้องเหมือนใครไม่ต้องเชื่อใครด้วยให้เชื่อร่างกายตัวเองเชื่อร่างกายตัวเองเรียนรู้กับมันร่างกายของคุณคือของคุณ มันไม่จำเป็นว่าต้องเทคไปหนึ่งปีสองปีสามปีห้าปีแล้วคุณทำอะไร มันอยู่ที่ว่าคุณพร้อมจะทำอะไรตอนไหนนั่นคือดีที่สุดแล้วสำหรับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาฟังเรื่องของผมนะครับถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเข้าใจเกี่ยวกับตัวผมมากขึ้นหรือการข้ามเพศมากขึ้นหรือการที่เป็นผู้ชายข้ามเพศมากขึ้นนะครับ นั่นคือความตั้งใจของผมถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ก็กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับผมยังมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟัง แล้วพบกันครับ